Ye Tianchen บทที่สองร้อยห้าสิบสองไม่ผิดไปจากที่คาดจริงๆเวลาประมาณสามทุ่ม Ye Tianchen และฉีรูเสวี่ยอนั่งอยู่ในสวนสาธารณะเล็กๆภายในเขตคฤหาสน์ที่นี่มีคู่รักที่มาพลอดรักกันจำนวนมากถ้าไม่พูดคุยกระหนุงกระหนิงก็กอดรัดหอมแก้มกันถึงขั้นเริ่มเปลื้องผ้ากันก็มีในยุคปัจจุบันนี้การออกมาทำสงครามรักกันนอกบ้านไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเป็นเรื่องที่ปกติมาก คนตระกูลฉินไม่ได้มาหาเรื่องเธออีกใช่ไหม Ye Tianchen เอ่ยปากถามไปตามใจ เปล่าขอบคุณนายมากเจ้าบ้าฉีหรูเสวี่ยอมอง Ye Tianchen ด้วยท่าทางเขินอายดวงหน้าเล็กๆแดงระเรื่อเล็กน้อย Ye Tianchen รู้สึกหดหู่อยู่บ้างกรอกตาใส่ฉีหรูเสวี่ยอแล้วพูดขึ้นขอบคุณก็ขอบคุณสิยังมาขอบคุณเจ้าบ้าอะไรอีกใครเป็นเจ้าบ้ากัน ก็ต้องเป็นนายอยู่แล้วไงไม่งั้นจะให้ฉันพูดกับท้องฟ้าเหรอ ฉีหรูเสวี่ยอแลบลิ้นใส่ Ye Tianchen พูดออกมาด้วยท่าทางเฉลียวฉลาด นี่ขอให้เธอเข้าใจไว้สักหน่อยนะฉันเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของเธอเรียกได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเธอถ้าหากไม่มีฉันเธอคงถูกฉินฮีงอนั่นฮี่ฮี่ Ye Tianchen พูดออกมาแล้วหัวเราะชั่วร้าย อะไรละตอนที่ฉันมาอยู่ที่บ้านนายวันๆก็เอาแต่กินอาหารที่ฉันทำฉันสิถึงจะเป็นผู้มีพระคุณของนาย ฉีหรูเสวี่ยอพูดอย่างไม่ยอมลงให้แม้แต่น้อย ไม่จริงนะกระทั่งทำอาหารให้ฉันกินมื้อเดียวก็จดจำเอาไว้ในใจแล้วแล้วยังมาพูดย้ำสองถึงสามรอบอีกจะขี้เหนียวเกินไปหรือเปล่า Ye Tianchen พูดอย่างสนใจ ฉันขี้เหนียวเหรอคิกคิกต่อให้ฉันขี้เหนียวยังไงก็สู้นายไม่ได้หรอกมีฐานะเป็นประธานกรรมการที่มีมูลค่านับร้อยล้านแต่ก็ยังทำใจซื้อของขวัญให้น้องกับแม่ไม่ได้ยังมีคนที่ขี้งกกว่านายอีกเหรอ ฉีหรูเสวี่ยอจงใจพูดหยอกล้อ Ye Tianchen ขึ้นมา ประโยคนี้ทำให้ Ye Tianchen หมดอารมณ์จริงๆในใจของเขาไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวแล้วเพียงแต่เขาคนนี้บางทีก็แสดงออกไม่เก่งตั้งแต่ที่ได้เป็นประธานกรรมการเครือไหหวางจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้แสดงความกตัญญูอะไรต่อพ่อแม่จริงๆและไม่เคยซื้อของขวัญอะไรให้น้องด้วยเมื่อคิดดูแล้วก็รู้สึกผิดอยู่ในใจ ทำไมพูดไม่ออกเลยเหรอ นายฉีหรูเสวี่ยอคิดว่า Ye Tianchen โกรธแต่ก็ไม่คิดที่จะขอโทษอะไรดังนั้นจึงพูดกระตุ้น Ye Tianchen ต่อไป ไหนเลยจะรู้ว่าในตอนนี้เอง Ye Tianchen จะยืนขึ้นจากม้านั่งหินอย่างฉับพลันพูดกับฉีหรูเสวี่ยอขึ้นมาประโยคหนึ่งอย่างจริงจังเธอรอฉันอยู่ที่นี่อย่าไปไหนนะฉันจะรีบกลับมา นี่นายฉีหรูเสวี่ยอยังไม่ทันได้พูดอะไร Ye Tianchen ก็หายไปแล้วไม่รู้ว่าไปที่ไหน ตอนนี้เองภายในห้องโถงของคฤหาสน์ตระกูลเย่ หลัวเยี่ยนและเย่เชี่ยนเหวินสองแม่ลูกกำลังพูดคุยกันอย่างเบิกบานใจ ส่วนหัวข้อที่พูดคุยกันย่อมต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Ye Tianchen ไม่กล่าวไม่ได้ว่าถึงแม้เย่เชี่ยนเหวินแล้ว Ye Tianchen จะทะเลาะกันบ่อย แต่ความสัมพันธ์ก็ดีมากในตอนที่รู้ว่าจดหมายฉบับนั้นเป็นหลิงอวิสอเวียนอที่ส่งมาให้ เย่เชี่ยนเหวินก็เกิดอยากซุบซิบขึ้นมาแล้วก็ดีใจมากด้วยหลัวเยี่ยนเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลิงอวิสอเวียนอให้ฟังว่าในตอนที่หลิงอวิสอเวียนอเล่นกับ Ye Tianchen ตอนเด็กๆเย่เชี่ยนเหวินก็เพิ่งจะเดินได้ตอนนั้นเธอเอาแต่เดินตามติดอยู่ข้างหลังเรียกพี่ชายพี่สาวอวิสอเวียนอต้องการให้พานางไปเล่นด้วยกัน ไม่จริงนะแม่คะแม่ดูผิดไปหรือเปล่าพี่ชายของหนูเป็นคนที่มี อี คิว ติดลบถึงกับได้รับความรักจากสาวงามทั้งสองอย่างพี่สาวรูเสวิยอและพี่สาวววิสอเวียนอเลยเหรอจะโชคดีเกินไปแล้ว เย่เชี่ยนเหมือนเปิดปากพูดอย่างตื่นตะลึงเด็กคนนี้นี่มีหน้าละพี่ชายของลูกถึงไม่ยอมเพิ่มค่าขนมให้มีใครเขาพูดกับพี่ชายของตนแบบนี้บ้าง ก่อนหน้านี้พวกเรากังวลว่าเขาจะมีปมในใจถึงได้วุ่นวายอยู่กับเรื่องขอองค์การหาแฟนตอนนี้ก็มีตัวเลือกแล้วควรจะดีใจถึงจะถูก หลัวเยี่ยนยิ้มฟังพูดตำหนิลูกสาวเมื่อเห็นว่าแม่ดีใจขนาดนี้เย่เชี่ยนเหวินก็หัวเราะออกมาพูดตามจริงเธอเองก็ดีใจกับพี่ชายของตนเพียงแต่เคยชินที่จะพูดแซะพี่ก็เท่านั้นหยอกล้อให้สนุกสนานกันเท่านั้นถึงได้พูดออกมาแบบนี้ตอนนี้เมื่อเห็นแม่ยิ้มจนหุบไม่ลงกอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามเสียงเบาแม่คะถ้างั้นแม่อยากให้ใครมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่มากกว่ากัน นี่นะเหรอแม่ก็ไม่รู้หลัวเยี่ยนชะงักไปครู่หนึ่งเธอไม่เคยคิดถึงปัญหานี้เลยจริงๆขอแค่ลูกชายมีตัวเลือกที่ดีก็รู้สึกดีใจแล้ว ถ้าหากว่าจำเป็นต้องเลือกคนใดคนหนึ่งระหว่างพี่สาวหรูเสวี่ยอกับพี่สาวววิสอเวียนอละ เย่เชี่ยนเหมือนพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ต้องการที่จะรู้ความคิดของแม่ เรื่องนี้ไม่เคยคิดมาก่อนจริงๆนี่ก็ต้องดูว่าพี่ชายของลูกชอบคนไหนจะยังไงแม่ก็หวังว่าพวกลูกจะได้มีความรักกันอย่างอิสระได้มีคนที่ตนเองรักจริงๆถ้าเป็นแบบนั้นถึงจะมีความสุขไปชั่วชีวิต หลัวเยี่ยนพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเย่เชี่ยนเหมือนลุกขึ้นยืนจากบนโซฟาวางท่าเป็นผู้รอบรู้พูดเหมือนกับคนที่มีประสบการณ์มามากว่าแม่คะจากความเห็นของหนูพี่ชายของหนูจะต้องเลือกพี่สาวหอรุเสวิยอ หือทำไมพูดแบบนี้หลัวเยี่ยนเองก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาแม้แต่เธอก็ไม่รู้ว่าลูกชายจะเลือกใครเชี่ยนเหมือนจะรู้หรือ ก่อนอื่นเลยในใจของหนูเข้าข้างพี่สาวรูเสวิยอมากกว่า ยังไงพี่สาวรูเสวิยอก็ใช้เวลาอยู่กับพวกเรานานที่สุดถึงแม้พี่สาวววิสเวียนอจะไม่เลวแต่ก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาสิบกว่าปีแล้วยังไงก็ต้องมีระยะห่างอยู่บ้างยิ่งไปกว่านั้นก็พูดถึงเรื่องรูปร่างหน้าตาของพวกเธอทั้งสองคนแล้วต่างก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากทางด้านรูปร่างหน้าตาไม่มีใครได้เปรียบแต่พี่สาวรูเสวิยอทำอาหารเก่งเป็นไปได้ว่าในเรื่องอาหารบางอย่างอาจจะเก่งกว่าแม่ซะอีกที่สำคัญที่สุดก็คือพี่ชายของหนูชอบผู้หญิงก้นใหญ่ถ้าพิจารณาดูสักหน่อยเปรียบเทียบระหว่างคนทั้งสองดูเหมือนว่าพี่หรูเสวิยอจะก้นใหญ่กว่าพี่สาวววิสเวียนอ เย่เชี่ยเหมือนพูดแล้วหัวเราะฮี่ฮี่เด็กคนนี้นี่วันๆไม่รู้จักร่ำเรียนรู้จักแต่ซุบซิบนินทาไม่อายหรือไง หลัวเยี่ยนตำหนิเย่เชี่ยนเหวินแม่คะนี่หนูคิดถึงเรื่องใหญ่ในชีวิตของพี่ชายเลยนะพวกเราจะต้องรวมกำลังเป็นหนึ่งสิเย่เชี่ยนเหวินพูดด้วยรอยยิ้ม เด็กคนนี้นี่หลัวเยี่ยนพูดแล้วส่ายหน้าขณะนั้นเองในตอนที่หลัวเยี่ยนและเย่เชี่ยนเหวินกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของ Ye Tianchen มือสังหารชุดดำคนหนึ่งได้มายืนอยู่ด้านบนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งบริเวณไม่ไกลจากคฤหาสน์ตระกูลเย่ ใช้กล้องมองกลางคืนสำรวจทุกสิ่งทุกอย่างด้านในมือสังหารคนนี้เป็นคนที่ตระกูลเซวียนเยยนส่งมาจดหมายฉบับนั้นก็เป็นเขาที่ไปส่งถึงประตูบ้านตระกูลเย่ต้องการฆ่าทุกคนในตระกูลเย่ด้วยการส่งจดหมายที่อัดแน่นไปด้วยพลังอันร้ายกาจจากยอดฝีมือผู้มีพลังพิเศษของตระกูลเซวียนเยยนมาที่ตระกูลเย่และในขณะเดียวกันเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดจึงให้มือสังหารรอดูผลลัพธ์อยู่ด้านนอกถ้าหากล้มเหลวก็ให้เขาบุกเข้าไปฆ่าทุกคนในบ้านของ Ye Tianchen บางทีมือสังหารคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งเท่ากับคนที่สามารถอัดพลังอันยิ่งใหญ่ลงไปในจดหมายได้แต่ก็ไม่สามารถดูเบาได้เป็นอันขาดนี่คือคนที่ถูกส่งมาฆ่าคนตระกูลเย่ทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้นตระกูลเซวียนเยยนยังรู้ว่า Ye Tianchen มีฝีมือไม่ธรรมดาแต่ก็ยังส่งคนคนนี้มาเห็นได้ว่าฝีมือของคนคนนี้จะต้องแข็งแกร่งห้าวหาญเป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความอันตรายมาก ถึงกับไม่เป็นอะไรเลยท่าทางจะต้องให้ฉันลงมือเองซะแล้วมือสังหารในชุดดำคนนี้พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พูดจบมือสังหารชุดดำก็ยื่นมือขวาไปด้านหลังสัมผัสดาบที่ผูกติดอยู่ด้านหลังจากนั้นจึงจับด้ามดาบมุมปากปรากฏรอยยิ้มโหดเหี้ยมสำหรับมือสังหารที่ฆ่าคนเป็นผักปลาแบบขาวการทำภารกิจให้สำเร็จเป็นจุดประสงค์เดียวส่วนศัตรูนั้นยิ่งฆ่าก็ยิ่งดี ฉัวมือสังหารชุดดำคนนี้กระโดดลงมาจากบนต้นไม้ที่สูงเกือบสิบเมตรพุ่งลงมาด้านล่างมีความว่องไวรวดเร็วเป็นอย่างมากเขาต้องการที่จะพุ่งเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อฆ่าหลุยเยี่ยนและน้องสาวก่อนเนื่องจากตามคำสั่งของตระกูลเซวียนเยยนต้องฆ่า Ye Tianchen เป็นคนสุดท้ายเพราะต้องการให้เขาเห็นครอบครัวตายไปต่อหน้าต่อตาทีละคนทำให้เขาลิ้มรสความเจ็บปวดสุดขั้วหัวใจเป็นวิธีการที่โหดเหี้ยมและเลือดเย็นมาก พลักไหนเลยจะรู้ว่าในตอนที่มือสังหารชุดดำกระโดดลงมาจากต้นไม้สูงสิบกว่าเมตรนั้นเพิ่งจะกระโดดอยู่กลางอากาศก็มีเงาร่างร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาจากด้านข้างเตะเขาจนกระเด็นออกไปชนเข้ากับกิ่งไม้บนต้นไม้ใหญ่ด้านข้างอย่างรุนแรงเป็นลูกเตะที่ร้ายกาจมากจนแทบจะทำให้มือสังหารกระอักเลือด มือสังหารชุดดำกระแทกลงบนกิ่งไม้ของต้นไม้ใหญ่อย่างแรงพยายามฝืนกลั้นเลือดที่พุ่งออกมาใช้มือซ้ายยันไว้บนลำต้นของต้นไม้แล้วกระโดดขึ้นอีกครั้งขึ้นไปยืนบนกิ่งของต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านข้างดวงตาอันโหดเหี้ยมทั้งสองจ้องมองไปยังกิ่งของต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะว่าบนนั้นมีเงาร่างเงาหนึ่งยืนอยู่นานแล้วมือทั้งสองล้วงอยู่ในกระเป๋ากางเกงมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มซึ่งนี่ก็คือคนที่เตะเขากลางอากาศนั่นเอง แก แกเป็นใคร มือสังหารชุดดำกำด้ามดาบแม่นแล้วพูดขึ้นตอนนี้ดาบของเขายังคงแขวนอยู่ที่หลังยังไม่ถูกชักออกมา แกเป็นคนที่ตระกูลเซวียนเยยนส่งมาใช่ไหม บอกมาซะว่าตระกูลเซวียนเยยนอยู่ที่ไหน เพื่อไม่ให้พวกแกหนีฉันจะไปเยี่ยมเยียนด้วยตัวเองสักหน่อย หือแกก็คือ Ye Tianchen สินะมือสังหารชุดดำขมวดคิ้วแล้วถามขึ้นคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วยังจะต้องถามอีกทำไม ฉันรู้ว่าแกจะต้องรออยู่รอบๆถ้ายังไม่ตอบคำถามของฉันอีกก็จะไม่มีโอกาสแล้ว Ye Tianchen พูดด้วยรอยยิ้มความจริงหลังจากที่นำจดหมายฉบับนั้นเข้าไปในคฤหาสน์ Ye Tianchen ก็คิดแล้วว่าคนที่ส่งจดหมายจะต้องอยู่รอบๆแน่นอนด้วยสไตล์การทำงานของคนตระกูลใหญ่จะต้องไม่ให้มีความผิดพลาดใดๆถ้าไม่เห็นคฤหาสน์ตระกูลเย่ของตนระเบิดก็คงไม่วางใจ ดังนั้นในตอนที่ออกไปเดินเล่นกับฉีหรูเสวี่ยอ Ye Tianchen ก็กางพลังพิเศษแห่งการรับรู้แล้วแต่กลับไม่พบจุดที่น่าสงสัยหรือการผันผวนของพลังของคนที่น่าสงสัยเลยคงจะเป็นเพราะตอนนั้นมือสังหารชุดดำคนนี้สังเกตการอยู่ในตำแหน่งที่ห่างออกไปดังนั้นพลังพิเศษแห่งการรับรู้จึงไม่อาจสัมผัสได้แต่ในตอนที่ Ye Tianchen กำลังตีฝีปากกับฉีหรูเสวี่ยอนั้นอยู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงไอสังหารอันรุนแรงสายหนึ่งที่มุ่งไปยังบริเวณรอบๆของคฤหาสน์ตระกูลเย่ของตนดังนั้นจึงรีบทะยานออกมาและพบมือสังหารชุดดำคนนี้พอดีจึงเตะเขากลางอากาศโดยไม่ได้มีความเกรงใจอะไร คิดไม่ถึงว่าฝีมือของแกจะแข็งแกร่งขนาดนี้แต่ก็ไม่มีประโยชน์วันนี้คนตระกูลเย่ของแกทั้งหมดจะต้องตาย ฉวกฉวกมือสังหารชุดดำตะโกนเสียงต่ำดาบที่หลังถูกชักออกมาสองประกายเย็นเยียบอไอดาบสองสายทะยานออกไปเป็นกากบาทส่งเสียงแหวกอากาศออกมาพุ่งโจมตีไปยัง Ye Tianchen